ทีมเวิร์กบ้านนี้ไม่ธรรมดา
ทดสอบความสามัคคีของเราสองพี่น้อง
มาพบเกมแรกของพวกเราครับ
เกมทายน้ำห้าสีมาดูกันว่าพวกเราจะมีความสามัคคีกันมากแค่ไหน
ไปกันเลยครับ
กันเลยค่ะ
ชิมรสชาติจากน้ำในแก้ว และช่วยกันทายให้ถูกว่าตรงกับน้ำอะไร
กันเลยค่ะ
เรากินก่อนนะ
คุณไหม
อ่ะ คิด
เอาไหนไว้แหละ
คิดไม่ไม่เอาแก้วนั้นวาง
คุยกันก่อน
คุยกันก่อนว่าเป็นยังไง
ซันกับเซว่าไง
อันนี้
อันนี้ส้มๆ
อ่ะเหมือนส้มๆวางไว้ แก้วต่อไป
ไปสั่งชิมก่อน
อ่ะสันชิมก่อน
อันนี้เย็น
อืมเอ้ยเยอะละ
อยากกินนาน
อยู่น้ำหรืออะไร
อืม
เป็นไง
อันนี้เพราะว่ามันมีเปรี้ยวๆ
โอ้โห อันนั้นเลยเหรออืม
เอาไว้ห่างกันนี่
ไป
คุยกันมั่งดิ
อ่าอ่าอ่า
เราสื่อสารด้วยจิต
อันนี้ซ่าซ่า
ทราบแบบไหน
อันนี้ อันนี้
อืมอ่ะ
เป็นไง
องุ่นเคียวโฮ
โอ้โห
มา
ถูกหมดเลยเหรอเนี่ย
อารมณ์เหมือนน้ำเปล่า อารมณ์เหมือนเป๊ปซี่
อ่ะเหรอ
อารมณ์เหมือนน้ำเปล่าเป๊ปซี่เหรอ
เอ้ย เออ อันนี้แน่เลย
อันนี้หรือเปล่า
อันนี้
ชัวร์ป่ะ
ชัวร์
ชัวร์นะห้าแก้วนี้นะ
ฮะ
ดูคำตอบนะครับคำตอบอยู่ใต้แก้ว
อ่ะ
ดูสีที่ใต้แก้ว
เออเลิศ
สีม่วงถูก สีฟ้านี่เหรอ ถูก
มีลูกเล่นมาก เย้
ถูกหมด
เย้ เกมที่สองปิดตาทายรสชาติ
เอาเงิน อุปกรณ์ที่เราจะใช้คือผ้าปิดตา ปิดกันเลย
ชิบ
ปิดแล้ว
แต่ไม่ปิดเลย
ปิดแล้ว
อืมปิดไฟเหมือนเดิม
โอเค
ปะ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 กระตอกปะปะกระตอกอะไรอะ
ไม่รู้เลยมั้ง น่ากลัว
เกมปิดตาทายรสชาติอาหาร อยากแกล้งนะป๊า
แล้วจะมีจานให้ไหม
ไม่มีเดี๋ยวจะใส่มือให้
โอ้โห
อ่ะสั่น
อะไร
เนี่ยซ่อม
เอาเหรอ
ถือจิ้มกินอ่ะ เอ้าหล่นมาแล้ว โอ้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ป๊าจิ้มให้ยัง
ลองชิม จิ้มแล้วจิ้มแล้วป๊าป๊าจิ้มให้แล้ว
กินเลยไหม
กินเลยเหรอ
กินได้ ชิมได้
ไม่อร่อย
ชิมเลย
ไม่อร่อยเลย
ว้า
อะไร
อ่า ชิมให้อีกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวป๊าป๊าถาม
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อันนี้อ๋อยชอบกินใช่ไหม
ซ่อมขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวป๊าทำไว้ให้
อ่ะ
จืดๆหน่อย
อร่อยยัง
อ่ะพร้อมนะ
พร้อมยัง
มัน
อ่ะหนึ่งสองสาม
อร่อยยัง
มัน
มัน
ใช่ไหม
สีอะไร
สีม่วง
มันม่วง
โอเคถูกต้องไม่ต้องไม่ต้องออกไม่ต้องออก
เอ อ แม่ รู้ได้ไงอ่ะ
นึกว่ามันบด
อืม
ป้าปิดก่อน
มันจืดๆอ่ะถ้าเซฟเห็นเซฟเป็นน้องกี้แล้วพ่อซื้อไปฝากเจ๊อ๋อย
อันนี้ซื้อแต่ดองกี้เหรอ
อืม
เลิศ
อันที่สอง
อันหนึ่ง
พร้อมยัง
ปั๊บแล้วอร่อยดี
อืม
นี่ใช่ไหม
ใช่ ชิม
ชิมเลยหนึ่งสองสาม
มีแต่ อะไรอ่ะ
มันม่วงเหรอ
มันมุ่งไปแล้วไง
อะไรอ่ะ
ฮะอะไรอ่ะไม่อะไรอ่ะ
อร่อยปะล่ะ
ไม่
มันเป็น
จุด
ก็เหมือนเมื่อกี้
ยังไง
เออ
มันอะไรอ่ะ
มังคุด
โอ้ยไม่มีหนึ่งสองสาม
มันส้มเหรอ
ไม่ไม่ไม่
มันสำปะหลังแล้วอ่ะอันนั่นแหละ
เอาสิ
ใช่ มันเทศ
มัน
จะถูกไหมหรือไม่ถูก
ไม่ถูก แต่อร่อยนะ
อืมแต่อร่อยแต่เหมือนเมื่อกี้เลย
แต่เมื่อกี้หวานกว่า
อันต่อไป
อร่อย
เริ่มได้
มาอีกแล้วเหมือนกันเลย ไม่เหมือนกันเลย
เอาเอาเซฟระวังหล่นหลกเอาขึ้นหน่อยเออเออเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยเออนั่นแหละ
มันเหมือนกันเลยอ่ะ
นี่แม่ไม่เห็นว่าเป็นอะไรนะเออ
ชักคีร์แฟส
อร่อยไหม
ก็เหมือนเมื่อกี้นะโอ้ยหล่น
เออเหมือนกันหมดเลยสามอัน
หล่นอ่ะ
จริงเหรอ
กินจำไม่ได้
ตอบนะ
ขอคำใบ้หน่อย
สีขาว
อืม
ขาวเหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อะมันอะไรอะมันสำปะหลัง
เออ
หนึ่งสองสาม
มันฝรั่ง
มันสำปะหลังเหรอ
มันสำปะหลัง
เย้ถูกแล้ว
มีแต่มันมัน
อ่ะ ต่อไป
ของหวานก็ต้องมีของเปรี้ยวด้วยมั้ง
อะไรอันนี้มันไม่ใช่ของหวาน
อ้าวเหรอ
หนึ่งสอง
อื้อหือปะ
อื้อหือเป็นไง
ทำไมอ่ะ
ปะปะเฮ้ยหลังฉากอะโดนแน่
มันคืออะไรอ่ะ
กินดิ
แต่ก็กินเด็
ดูแหละ
มันอะไร
กิน
มันเปรี้ยว
ว้ามัน มัน มันเขียวเลย
มันเปรี้ยวมีเหรอ
มันเปรี้ยวใช่
เสีย
มันเปรี้ยว
ดีว่ามันเปรี้ยวอะ
ตอบเลย
หนึ่งสองสาม
มันเหนียว
มะนาว
ถูกต้อง
โอ้ย มันเปรี้ยว
มาพี่เซฟพอแล้ว
นึกว่าของบูด
เซฟพอแล้วเซฟยังไงของชอบเซฟเลยเนี่ย
อ่ะเซฟพอแล้วอืมอืมอื มพอแล้วเซฟ
ดูดเป็นจึกนมไหม
อืม
ขอดมนะ
เรามาดูกัน
เออ
อ่ะเซฟ
เลย
ไหนอ่ะ
นี่
ใช่ไหม จับได้ไหม
แฟน
จับก่อนได้ไหม
จับได้จับได้
จับได้ เริ่ม
อันนี้แม่ชอบกินมากเลย
ไม่ละ
คืออะไรอะมีเปลือกมาให้ด้วยเหรอ
แม่ชอบกินมากเนี่ย ตอนเด็กๆอ่ะ เซฟกับพี่ซันก็ต้องกิน เพราะว่าแพ้เป็นผื่นภูมิแพ้ต้องกินตัวนี้
อะไรอ่ะ
ผิวจะดี
ไม่อะไรอะใบได้ไหม
สี เหลือง
Yellow
มีด
ไม่ใช่ไม่ใช่ ทุกวันฮาโลวีนต้องมี
อ๋อ
อ๋อรู้ละ
หนึ่ง สองสาม
ฟักทอง
ฟักทอง
ถูกต้อง
แม่ใบจะขนาดนี้
ฟักทองมันสีส้มไม่ใช่หรอ
สีเหลือง เปลือกสีส้ม
นั่นมันฮาโลวีนเกินไปละ
เออ ใช่ไหม
พร้อมนะ
อ่ะเหรอ
ชิ้นต่อไป ชิ้นสุดท้าย
นี่เหรอใช่ไหม จับนะ
อืม ลองชิม
บ้ารู้แล้วอันนี้แฮก
ของดีเลยนะ
รู้แล้ว
โอ้โหกินหมดเลยเหรอลูก
กินด้วย เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงกินด้วยซันกิน
โอ้โห
กินอยู่
อืม
รสชาติเป็นยังไง
คือ มันเป็นกล้วยแล้วก็หนึบนึบ
อือหือของดีไหม
รู้อะไรที่ขายแหละ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
tie-in ด้วย tie-in
ใช่เหรอ
มีสปอนเซอร์เลยเหรอลูก
สปอนเซอร์น้ำไว้ดื่ม
อ๋อ
อืม
ตอบนะหนึ่งสองสาม
มันเป็นไง
มะม่วงกวน
กล้วยหนึบ
สรุปอะไร
เปิดตาดู
ซันกินให้หมดเลย
โอ้โห
อร่อย
กล้วยหนึบ
อ่าคืออันนี้เหรอ
อันนี้
ไม่หมายถึงว่าที่เรากินกันอะ
เออ
เกมนี้เราจะมาทำอาหารภายใน 5 นาทีกันนะครับ
ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกใส่ขนมปัง
หยิบให้เซฟด้วย
แป๊บนึงอืม
อ่าคนละแผ่นอ่าวางใครชอบอะไรก็ใส่ได้เลย
อันนี้ร้อนไหม
ไม่ร้อนแล้วอุ่นละ
ขั้นตอนแรกใส่
อันนี้โบราณา
ครีมชีส
โอเคโบโลน่า
อันนี้โบราณาปุคิดที่สอง
อืมใส่ใส่ครีมชีสก่อนเลย ชอบเลยเนี้ยกติกาของเราคือ ต้องมีใส่ผักอย่างน้อยสองอย่างในเมนูนี้นะ
ผักเอาผักอะไรก็ได้ไม่ให้เกินสอง
เอาช้อนใหญ่ทาเลย
ได้กี่อย่างก็ได้
เอ้ย แต่ไม่ให้หนึ่งอัน
อืม ใช่ไม่ให้ตามกันหนึ่ง
อืมนั่นแหละ เออ
อืม
เออ นั่นแหละ
อืม
ฟินฟิน
เต็มขนาดนี้
เอ๊ะอืมถูกแล้ว
พอเปล่า
โอเค
มันมีข้างบนอีกไม่ใช่เหรอ
ใช่เห็นอันนั้นบอ
อะไร อะไรอ่ะ
อะไรนะที่ควักเอาอย่างนี้
พอยัง
ต่อไป ใส่ปูอัด
เทปใส่
น้องเซฟจะเอาที่ตัวเองอยากกินเลยไหม
เลย มา
เออหนูอยากกินอะไรหนูใส่
แล้วก็ยิด
ชีสพ่อพ่อแกะให้หน่อย
แกะให้หน่อยเลอะ
นี่เนยลูก
มา
มันมันมีชีสแผ่นไหมเหรอ
มีชีสแผ่นด้วย
เอาเนยดีกว่า
เอาเนยด้วย
พูดผิด
เอาเนยก่อน
ปกปกก่อนเพื่อจะเลย
อ่ะเนยเอาชีสไหมเอาป๋าไปเอาชีสให้
ไม่เอา
เดี๋ยวเลี่ยนละ
อ่ะโอเคแค่นั้นเหรอ
อืมพอละ
แล้วก็ใส่ผัก
อืมผักอะไร
มันไม่ออก
อะไรดีอ่ะ
ไม่ออก
เอาป้าเอาเอาช้อนเล็กป้าให้ลูกหน่อยเอาเอาเอาเนยออกมาไม่ได้ เนี่ยเออสันป้ายให้น้องหน่อยค่ะช่วยน้อง
เนี่ย เออใช่นี้
อันนี้ไว้
ใส่อะไรต่อดี
ที่ไว้ก่อน
แล้วก็ใส่ผัก
อ่ะใส่ผัก
เอาอะไรดีอ่ะ
จริงจังกันไปปะน่ะ
อืมเทปมันจริงจังเลย
ฮะ
เอาบรอกโคลีดีไหม
คุยกันบ้างดิ
อืม
อืม
บรอกโคลีดีไหมเนี่ย
บรอกโคลีบิ๊กคูรู
พอแล้วเซฟเลย
แล้วก็
ตรงนี้ยังไม่เลอะแล้วก็
แตงกวา
แล้วก็ อืม เอา
อะไรดีมันก็ยังไม่ใส่ผักเลย
เอาผักเอาบรอกโคลีเอ้ย เอาแตงกวาดีกว่า
อืมแตงกวาวาง
แล้วก็ใส่แตงกวาอีกชั้นหนึ่ง
ไม่เอาดีกว่า เอาเป็นแครอท
แครอท
แล้วก็ปูอัดทับ
แครอทมีทั้งแบบชิ้นและแบบฝอย
เอาฝอยด้วย
อ่ะฝอยด้วย ชอบเลยปะแบบเนี้ย
ใช่บรอกโคลีก็ชอบ
อืมอืม
อันนี้อะไร
ไหน
เนี่ย
ถั่วแดงไง
เอาปูอัดใส่ผักให้นี่ค่ะ มันดูเละไปหน่อยนะ
ทำเองก็เก่งแล้ว
ทำงานจะ
ไปทำให้แม่กินได้แล้วนะ
แล้วก็ปิดเลยเหรอ
แล้วแต่
ปิดเลย
เราอยากใส่อะไรเพิ่มอีกไหมล่ะ
ไม่
เทป
ซอสไม่เอาแล้วเหรอ
ไม่ ปิดแล้วนะ
สิบ
น้องเซฟเอาซอสอะไรไหม
ถึง
เสร็จแล้วนะ
อืมจะจะเอาอันนี้
นมข้น
อ่ะได้เปิดเลยข้นอ่ะช้อนวาง
วาง
วางบนแล้วหน้านะอ่ะเปิดฝาอย่างเดียวได้ไหมอ่ะ
ตังช่วยน้องเปิดเออ
อืมตรงแถวๆนี้ได้ไหม
ได้หมด
พี่ตังช่วยน้องบีบนะเออ
ทำ
เออ
อ่าเป็นไง
เออ อ่า
เอายังอ่าพอแล้วมาโชว์ผลงานของแต่ละคนนะครับ
ยังไม่เสร็จ
อ่ายังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จงั้นเอากระดาษทิชชู่เช็ดน้ำข้นอ่ะ
เอาอีกอัน
อืมนี่กะอิ่มกะอิ่มถึงเช้าเลยใช่ไหม
ใช่ <laughs> ตกแต่งอีกนิดนึง
อ่ะตกแต่งอีกอ่ะ อืม อืมใส่ผักด้วยเป็นไง
อืม
อืม
แต่ว่าเอานี้ขึ้นก่อน
เป็นไงเอาอะไรอีก
ก็ใส่ปืนอัดไปยัง
ใส่ไปแล้ว
ใส่ไปแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ใส่อีกก็ได้
ไม่ได้ใส่นะ
อืมใส่ไปแล้ว
ใส่ไหม
ไม่เป็นไร ปิดเลยดีกว่า
อืม
อืมช่วยหน่อยเก็บแล้ว
อ่าแล้วเดี๋ยวโชว์ผลงาน
มันดูแน่นไปเลย
แน่
อ่ะผลงานเรามาโชว์นะ ใส่จานไปเลยก็ได้ลูก
ถือใส่จานเออ
อ่ะใส่จานเรามาโชว์
วันนะกินได้ยัง
อ่ะชิมได้กินได้หยิบของกินได้ลูก
ไอ้
เป็นไงเกมที่สามสนุกไหม
สนุก
นุก
เอ้ยเสียงไม่เห็นสนุกเลย
สนุก
สนุกมาก
challenge เกมที่สามในวันนี้ ไม่ใช่อยู่ที่การจัดของ แต่มันอยู่ที่ว่า เราต้องสลับของกัน
อืม
เมนูที่พวกหนูทำพวกหนูต้องสลับกันกิน
อ้าวพี่ซันทำไมทำแบบนั้น
แล้วเธอก็ได้เอาเอาน้ำข้นใส่มะเขือเทศ
ว่าจะง่วงแล้วนะ เดี๋ยวขอไปนอนก่อนนะ
เอาเลย เริ่ม
ได้ไหม
challenge เริ่มได้
เอาแรกกิน เราสมัครเมื่อต้นคลิปเราบอกว่าสามัคคีไม่ใช่เหรอ
อันนี้สามัคคีไม่ใช่
เอาเร็ว
พิฆาตแซนด์วิชพิฆาตสามัคคี
สลับจาน
ไป กับจานกิน
คงจะอร่อยนะของเซฟของพี่ซันดูเละเทะไปเลย
แล้วของเซฟอะใส่อะไร
เต็มข้น
ใส่น้ำข้นกับ
ก็แม่บอกว่าจะเอาอะไรก็ใส่
ใส่น้ำข้นกับมะเขือเทศอ่ะ
ตุ่มน้ำหน้า
เนี่ย
เดี๋ยวเจอน้องเซฟ
ต้องกินนะครับ
เอาแล้วกินพร้อมกันเร็ว
หนึ่ง
เดี๋ยวคนดูทางบ้านคอมเมนต์นะว่าเราไม่กินอ่ะ
สอง สาม
ไปเร็วเร็วกันเริ่ม
ไม่
อ่ะพี่ตันก่อน
ไม่
เอาเร็วกินพร้อมกัน
อ่ะกินพร้อมกัน
เซฟซันหยิบขึ้นมา
แป๊บนึง
เตรียมน้ำไว้ยัง ระวัง ระวังหก
โอ้โหเลย
อะไรหก นมเหรอ
น้ำมะเขือเทศกับนมข้นมันผสมกันอ่ะ
โอ้
แล้วมันหกอ่ะ
โอ้มันดูพี่ซันเละเทะอ่ะอ้าวบรอกโคลี่ออกไปเร็ว
แล้วไม่ดูของตัวเองในจัดสวยแต่รสชาติไม่น่า
อามาหนึ่งสองสามกัด
ยังไม่ทันหยิบเลย
กัดคำใหญ่ๆนะซานอย่าขี้โกงนะ
ยังให้โดนด้วยนะ
เดี๋ยวเซฟขออืมจัดได้หรอพี่ซันเนี่ย
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวเอาเลยไม่เป็นไรบรอกโคลีหล่นไม่เป็นไร มันใหญ่ อ่ากัด
อืม
เลิศ
อ่าไอ้หันไม่ใส่นั่นอ่ะไม่ใส่ไม่ใส่บนหน้า
พี่ชายไม่กิน
พี่ซันเขาไม่กินไง
เต็ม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 เป็นไงล่ะมามากินผักก็เลยใส่ผักมาให้ อืมมาเป็นปลาโรดิบต้มเลย แล้วอย่างน้อยก็มีปูอัด
เซฟมีแต่ผัก
อืมก็จะได้กินผัก ไม่ทำให้ใส่บนหน้าเลย
เกมนี้ขอจบไปด้วยแซนด์วิชของพวกเราพี่น้อง ซัน,เซฟ นะครับ เพื่อนๆชอบกินแซนด์วิชไส้อะไรกันก็คอมเมนต์บอกพี่ซันกับน้องเซฟได้เลยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
ครับปืนครับ บ๊ายบาย
เอาเงิน
เงินเงิน
ถุงมานะครับ
มานี่ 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 มานี่ปะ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 กระตอกปะปะกระตอก
ไม่รู้เลยมั้ง ฟักทองมันสีส้มไม่ใช่หรอ
สีเหลือง เปลือกสีส้ม
นั่นมันฮาโลวีนเกินไปละ
เออ ใช่ไหม
จิตาสมาร์ทมิล
เกมสุดท้าย
สนุก
นู
เอ้ย เสียงไม่เห็นสนุกเลย
สนาว
สนุกมาก
อ้าวพี่ซันทำไมทำแบบนั้น
แล้วเธอก็ได้เอาเอานมข้นใส่.